ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เตรียมรวยหนัก4ราศี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ โชคลาภมีมา จะเป็นเศรษฐี รวยหนักในชั่วข้ามคืน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ท่านที่เกิดในราศีกันย์ ดวงกำลังดี นึกอยากได้อะไรก็ได้มาง่ายๆ การงานมีผลงานที่ดี ทั้งงานหลักงานเสริม ผู้บังคับบัญชาเห็นความสามารถได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แถมมีการยอมรับนับถือ ช่วงปลายปีนี้คุณจะเป็นที่ปรึกษาและผู้ช่วยที่ดี ทำให้คุณนั้นมีความเจริญก้าวหน้า และได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนัก ช่วงนี้การเงินมีโชคลาภเข้ามา เงินเข้ามาไม่ขาดสาย ได้ทั้งงานหลักและงานเสริม ช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร การเล่นหุ้นจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ หลังจากนี้จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย 2. ชาวราศีกรกฎ ได้เจอประสบการณ์แปลกใหม่ การงานมั่นคง มีผลงานเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ ช่วงนี้การเจรจาต่อรองได้ผลเกินคาด เหมาะแก่การพบปะและขอความช่วยเหลือ ช่วงปลายจะรู้สึกเฮฮา และอาจจะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ซึ่งผลลัพธ์จะออกมาดี มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ อาจจะพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีใหม่ก็เป็นได้ ถือได้ว่าช่วงปลายปีนี้โชคลาภมรดก รวมถึงด้านอสังหาริมทรัพย์ จะโดดเด่นเป็นสง่า มีโอกาสรับทรัพย์ดั่งใจฝัน อันดับ 3 ชาวราศีเมถุน การงานโลดแล่น มีผลงานได้หยิบจับงานใหม่ และได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้แสดงความสามารถ ทำให้คุณนั้นมีไอเดียใหม่ๆ และคิดออกมาเต็มที่ ทำให้มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการงานช่วงนี้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำให้การเงินช่วงนี้หมดห่วง ช่วงนี้งานเด่น เงินดี ความฉลาดเฉลียว ทำให้คุณสามารถฉกฉวยผลกำไรได้มาก แถมมีโชคลาภจากผู้ใหญ่อีกด้วย เงินทองจะไหลมาเทมา มีเงินทองใช้ ไม่ขัดสนอีกต่อไปแล้ว 4. ชาวราศีกุม คุณจะได้รับคำชม มีข่าวดีด้านการงาน ซึ่งจะเป็นงานที่อยู่อย่างสบายๆ แถมมีคนคอยช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะได้รับการคลี่คลาย ช่วงนี้คุณจะได้รับเงินทองมากล้น หยิบจับค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง แถมจะมีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน การเงินช่วงนี้งอกเงย จะประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ